ทำข้าวต้มแห้งกินกันเองครั้งแรก ด้วยวัตถุดิบในครัวง่ายๆไม่เป็นก็สามารถทำได้ขั้นตอนแรกเทน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ
ทำ ค่ะ
เพื่อไม่ให้หมูติดกระทะ และตัวช่วยของเราวันนี้คือเครื่องปรุงอบหม้อดินตัวนี้ค่ะของ lobo ใส่แค่ซองเดียวเอาอยู่ค่ะ
ใส่
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลย อยากให้มือถือทุกคนส่งกลิ่นได้จังเลยค่ะ ตอนนี้หอมมาก จากนั้นโคเลโคเลหมูกับน้ำซอสรอให้หมูเกือบสุกแล้วใส่กุ้งลงไปแรกเราคิดว่าเครื่องปรุงอบหม้อดินตัวนี้ทำได้แค่กุ้งอบวุ้นเส้นพอเอามาทำข้าวต้มแห้งน่ากินเหมือนกันนะเนี่ยข้าวต้มแห้งจะขาดน้ำซุปได้ยังไงก็ใช้ซุปผงรสไก่ของ
ตอน แต่ และ เรา
lobo นี่แหละค่ะ น้ำประมาณ 1 ลิตรใช้ซุปผงรสไก่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะระหว่างรอน้ำซุปเราก็มาแต่งจานกันเถอะหิวแล้วใส่เนื้อสัตว์ไปนะคะ
เรา ก็
แล้วก็มีเห็ดหอมกระเทียมที่เราเจียวเองจากนั้นก็โรยหน้าด้วยผักชีระหว่างนี้น้ำซุปเดือดพอดีค่ะเสร็จแล้วเสิร์ฟได้
ใส่ จาก เรา เสร็จ
ถ้าจะทานให้อร่อยต้องมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเรามีน้ำจิ้มข้าวมันไก่ของ
ถ้า เรา
lobo อยู่ ก็เลยใช้แทนไปเลย จะบอกเลยนะคะว่าน้ำจิ้มเข้มข้นและครบรสมากๆแม้ว่าจะเป็นการทำครั้งแรกแต่บอกเลยนะคะว่าโคตรอร่อย
แม้
ไม่ต้องใช้ฝีมือเลยค่ะ แค่มี lobo ติดบ้านไว้ พิกัดหาซื้อได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ lobo เป็นตัวช่วยให้เมนูที่ยากกลายเป็นเมนูที่ง่ายได้ค่ะ
มี ทำ